สวัสดีครับ พีพีรถตู้นะครับผมส่งมอบรถตู้ วี ไอ พี นะครับ ลูกค้าเลิกสะดวกวันนี้นะครับผมก็เดินทางออกจากจันทบุรีนะครับ รู้ผลไฟแนนซ์อนุมัตินะครับ ก็รีบเดินทางมารับรถกลับบ้านนะครับผม ดึกแค่ไหนก็รอนะครับ ถ้าลูกค้าบอกมาเรารอนะครับผม
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอ
ถ่ายให้ชมมืดๆอย่างเงี้ยแหละครับ
แต่ฉันได้เก็บไว้คนเดียว
ลูกค้าประวัติดีนะครับ เคสนี้จัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะครับ แถมโปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมก็ไม่ได้ใช้เงินเลย ลูกค้าได้ไปคุ้มๆเลยครับ ถ้าเครดิตดีประวัติดีนะครับผมมั่นใจเข้ามาได้เลย ท่านไหนหา สองพันห้าร้อย อยู่นะครับ เข้ามาเลือกนะครับผมมีคันหนึ่ง แต่งประมาณนี้เลยครับ หรือไม่ก็ ท่านไหนยังไม่เคยเห็นก็กลับ เข้าไปดูในเพจ Facebook นะครับ พี พี รถตู้ตลาดยนต์โซเชียลนะครับผม เข้าไปดูได้ ลงไว้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง รูปภาพและวิดีโอนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปปล่อยรถก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube พี พี รถตู้ แล้วก็เพจ Facebook พี พี รถตู้ตลาดรถยนต์โซเชียลด้วยนะครับผม สวัสดีครับ